สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ วันนี้ทางทีมงาน แอดมินช่องส่องตำนาน Channel ได้มีโอกาส นะครับ เดินทางเข้ามายังกรุงเทพมหานครนะครับ ทางทีมงานก็ถือโอกาสนี้นะครับ เก็บภาพสวยๆนะครับ มาฝาก ทุกๆท่านนะครับ ณ บริเวณแห่งนี้นะครับ ณ ที่แห่งนี้ก็คือเสถียรธรรมสถานนะครับ เสถียรธรรมสถานที่วัชรพล รามอินทรากรุงเทพมหานครนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ บรรยากาศร่มรื่นสวยงาม จะมีให้ชมนะครับ คือจำลองขึ้นมาแบบธรรมชาติได้หลายท่านคงจะเคยมาเที่ยวดูกันแล้วนะครับ สถานที่แห่งนี้ นะครับ แม่ชี สัญชนีนะครับ เป็นผู้ที่ ก่อตั้งขึ้นมานะครับ เขตวิเวก จะพาเข้าถ้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำจำลองนะครับ ถ้ำจำลอง สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เข้ามารับชมที่เข้ามาใหม่นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับคือ เสถียรธรรมสถานนะครับ อยู่ที่ วัชรพลนะครับ รามอินทรากรุงเทพมหานคร อันนี้จะเป็นถ้ำจำลอง น้ำตกจำลองนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวใจกลางกรุงนะครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับ ก็แวะมา เที่ยวมาชมได้นะครับ อันนี้จะเป็น คติ คำสอนนะครับของ แม่ชีนะครับ
นี่ตรงนี้คือถ้ำถ้ำผีใหญ่
ผู้ที่ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานขึ้นมานะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
มีน้ำตกด้วย อันนี้ก็
มีบรรยากาศร่มรื่นดีครับ จำลองขึ้นมาแบบธรรมชาติ แม่ชีสันสนีเสถียรสุดนะครับ นี่คือผู้ที่ก่อตั้งนะครับ เสถียรธรรมสถานขึ้นมานะครับ พาทุกท่านไหว้พระนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่นะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ อยู่ภายในถ้ำจำลองนะครับ ที่เสถียรธรรมสถาน ไปออกมาจากถ้ำ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอ้โห สวยมาก นี่จะเป็นน้ำตกจำลองครับ ทักทายกันได้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับ ต้นไม้ สวยมากครับ จะพาทุกท่านเดินชมให้รอบนะครับ เขาจะปิดประมาณเวลา สิบหกนาฬิกาตรงนะครับ เหลืออีกประมาณหนึ่งชั่วโมง สะพานแห่งสติ ถูกสร้างขึ้นจากไม้จำนวน หกสิบสาม แผ่น ที่วางเรียงเป็นแนวยาว สูงต่ำต่างกัน หมายให้เห็น หมายให้คนเดิน เดินด้วยสติ ระลึกรู้สึก ระลึกรู้ในทุกย่างก้าว เดิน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 ด้วยสติ บรรยากาศดีมากครับ นี่แหละครับ แหล่งท่องเที่ยวในใจกลางกรุง อีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่เสถียรธรรมสถาน วัชรพล กรุงเทพมหานคร รามอินทรานะครับ ใครมีโอกาสแวะมานะครับ แวะมาเที่ยวมากราบไหว้ขอพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สวยมากครับ
เอาดอกไม้ไปจุด
หืม
เอาดอกไม้ไปจุดสรีระสังขารเพิ่น
ใช่แล้ว
นั่น
อยู่หั้นบ่
นี่เอาดอกไม้นี่ไป
ดอกไม้
ดอกไม้เทียน
ดอกไม้เทียนกราบเคารพกายสังขารท่านแม่ชีสันสนีเสถียรสุด เสถียรสุด
คือบ่มีใบลอย
มีเหรียญอยู่แล้วนะหยอดใส่
เดี๋ยวนี้อยู่ล่ะไปกราบไปสู้ก็ได้ไปบ่เอาดอก
ไปที่ล่ะ นี่นะครับ ถอดรองเท้า
ถอดแล้วเนาะ
ร่างกายสังขารนะครับของ แม่ชีสันสนีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ
นะโมตัส
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริเยปมาเทนะทวารตเยนะกะตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกะตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะทวารตเยนะกะตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
ด้วยความด้วยความความล่วงเกินมาแล้ว
เจ้าทั้งหลายและขอให้ครูบาอาจารย์ผู้เจริญกล่าววาจาใจ ทั้งต่อหน้าและรับหลังด้วยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีขอให้ท่าน ครูบาอาจารย์ผู้เจริญจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นการสำรวมระวังในการต่อไปสาธุสาธุสา
ระวังในการต่อไป
ให้ทุกท่านดูบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศ
ต้นมหา
ครับผม
แบบเลย
ไปด้วย สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ วันนี้ แอดมินช่องส่องตำนาน Channel ครับเดินทางมาที่เสถียรธรรมสถานวัชรพล รามอินทรานะครับกรุงเทพมหานคร นะครับเลย เก็บภาพบรรยากาศนะครับ สวยๆมาฝากทุกท่านนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับที่เสถียรธรรมสถาน บรรยากาศดีมากเลยครับ ข้างบนจะ สวยมากครับ
ถ้ามาช่วงตอนกลางวันจะเปิดมีไอน้ำจะเป็นเหมือนเมฆเลย
อืม
ตอนนี้ปิดหมดแล้วนะครับ
เออเพิ่นปิดไปแล้ว ถ้าเรามาตอนกลางวันนะครับ เขาจะเปิด เขาจะเปิดเป็นไอน้ำนะครับ จะเปิดเป็นไอน้ำ จะดูแบบเหมือนอยู่บนสวรรค์นะครับ เนี่ย ตอนนี้เย็นแล้วเขาใกล้จะปิดแล้ว เขาก็เลยปิดไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับ ไอน้ำจะ เนี่ย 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 เขาจะเปิดประมาณนี้ครับ นี่ครับ อีกสองนาที อีกสองนาที ปิดแล้ว ไปบ่ได้เด้ มันปิดไว้ มีนกด้วย อ่ะโอเคเนาะนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ผมนะครับ แอดมินส่องตำนาน Channel นะครับ เอาภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีครับ